วันนี้ก็มาพบตัว หัวลาก CP14L นะครับ 410 ADR รถน้ำมันนะครับ โคตรเท่อะ 14L นะครับ เป็นหัวลากนะครับ ดิสเบรก มี แผงข้างนะครับ มาจากนอกเลยนะครับ มีตัวคลายน็อตด้วยนะครับ ว่ารู้ตัวไหนคลายก็จะได้รู้นะครับว่าน็อตตัวไหนมันคลายออกนะครับระบบความปลอดภัยมาเต็มนะครับ สมกับมาตรฐาน ของ ADR นะครับ ถุงลมเพลาเดียวครับ สุดจริงนะครับโอ้โหไม่ธรรมดา 14L บอกเป็นสปริงนะครับเป็นสปริง โอ้เท่เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งคนขับ มีระบบ AEB นะครับระบบเบรกอัตโนมัติมีนะครับเห็นหัวแค่นี้เขามาเต็มนะครับ นี่ครับสองตัวนี้นะครับมาเต็มเลย เซ็นเซอร์อยู่นี่นะครับตัวล่าง โอ้สุดยอด โอ้โหออโต้ด้วยนะครับไฟหน้า เกียร์ of the cruise นะครับ การเกียร์เบรกไอเสียนะครับ เบรกไอเสียเบรกไอเสีย ชอบเบรกชอบเบรก มี PTO นะครับ PTO ป๊อกแบ็กนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับตัวจับเลนนะครับเบรกอัตโนมัตินะครับ สมกับเป็นรถน้ำมันจริงๆนะครับ เป็นของเจ้าไหนก็รอดูครับเป็นของเจ้าไหนก็ติดตามบนท้องถนนนะครับว่าจะเป็นของคันไหนเอ่ย โอ้สวยอะ โอ้สุดยอดขนาดนี้ยังมีช่องเก็บของให้ด้วยนะครับโอ้ไม่ธรรมดาแล้ว ฝั่งคนขับก็จะมีตัวกันแดดนะครับ มีกันแดด ง่ายๆว่าหัวขยันน่ารักนะครับคันนี้ หัวขยันมาก หัวขยันเขาเรียกหัวขยันบ้านเรานะ สมก็เป็น short cab นะครับ short cab สวยสวยจริงๆ short cab เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของเหมือนกันครับช่องเก็บของตัวชาร์จไฟนะครับช่องเก็บของต่างๆนะครับแล้วก็ที่วางแก้วนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำหนักก็ยกล้อนะครับ เหมือนรถ ADR ทั่วไปเลยครับเพียงแค่ว่าหัวมันอ่ะ มันเป็น14นะครับ 14L หรือ 14 low cab นั่นเองนะครับ ถ่ายกว้างๆให้ดู มันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย แต่ระบบมาเต็มอ่ะ เปิดเบาะลมปรับระดับ โอเค โหชอบว่ะ มีที่ปิดมาให้เลยนะครับที่ปิดนะฮะ แคทวอล์กนะครับมี3แผ่นเลย สุดปังนะครับคันนี้ โห สมก็เป็น CP14 เลย จริงๆสั่งหน้าคอนเทนเนอร์ก็ได้ไหมก็ได้ครับแล้วแต่เราจะชอบครับว่าจะเอาหัวแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยก็บอกเซลล์ได้เลยนะครับสเปคที่ราคาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะนานๆทีมันได้มาครับ นานๆทีเราจะได้เจอเนาะ หัวแรไหมก็หัวแรหน่อยนะ ถ้าลูกค้าชอบเขาก็สั่งนะครับ มาตามใจที่สั่งนะครับ โหสวยว่ะ เดิน ถ่ายหัวแบบถ่ายแต่หัวเลยเนี่ย <laughs> ให้แฟนๆได้ชมนะครับ โอ้โห มันวางระบบสุดยอดเลย อ่ะก็มีเท่านี้เนาะ สุดจริงๆ CP14L นะครับ โอเคขอบคุณครับที่รับชมนะครับ